ตอนนี้ ขอให้คุณหลับตาเบาๆ หายใจเข้า ลึก และช้า หายใจออก ยาว และเบา ทุกลมหายใจของคุณ คือการพาตัวเองกลับมาสู่ความสงบภายใน ปล่อยให้เสียงนี้ พาคุณลึกลง ลึกลง และลึกลงไปอีก เข้าสู่พื้นที่ในใจที่นิ่งและปลอดภัย ไม่ต้องพยายามอะไรเลย ไม่ต้องคิดจะควบคุมสิ่งใด เพียงแค่ปล่อย และอยู่กับเสียงนี้ ตอนนี้ ให้คุณรู้สึกถึงหัวไหล่ รู้สึกถึงหลัง รู้สึกถึงแขนและมือ ทั้งหมดกำลังผ่อนคลาย อย่างลึก และอ่อนโยน ความตึงทั้งหมดที่สะสมอยู่ กำลังละลายออกไป เหมือนควันบางเบาที่ลอยหายไปในอากาศ ทุกความคิด กำลังช้าลง ทุกความรู้สึก กำลังนิ่งลง ทุกความเครียด กำลังจางหาย คุณกำลังปล่อย คุณกำลังปล่อยทุกสิ่งที่ไม่จำเป็น ทุกสิ่งที่ไม่ใช่คุณ ทุกครั้ง ที่คุณหายใจออก คุณปล่อยความกังวลออกไป ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า คุณรับพลังใหม่ ที่สงบ และอ่อนโยนเข้ามา คุณอาจรู้สึกว่าร่างกายของคุณเบาขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าจิตใจของคุณนิ่งขึ้น คุณอาจรู้สึกว่าหัวใจของคุณอุ่นขึ้น ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่รู้สึก รู้สึกถึงความผ่อนคลาย ที่กำลังไหลอยู่ในตัวคุณ นี่คือเวลาของคุณ เวลาที่คุณจะได้พักจากทุกสิ่ง พักจากเสียง พักจากความคิด พักจากความต้องการที่จะเป็นอะไร ตอนนี้ คุณแค่เป็น เป็นผู้สังเกต เป็นผู้รับรู้ เป็นผู้ที่อยู่กับความสงบ พูดกับตัวเองในใจว่า ฉันปล่อย ฉันสงบ ฉันปลอดภัย ฉันปล่อย ฉันสงบ ฉันปลอดภัย ทุกครั้งที่คุณพูดคำนี้ คุณกำลังสั่งจิตให้คลายความตึงที่ลึกที่สุดในใจ ตอนนี้ จิตใต้สำนึกของคุณ กำลังรับฟัง กำลังตอบสนอง กำลังเปิดประตูให้พลังแห่งความสงบเข้ามา ทุกเสียงที่ได้ยิน จะยิ่งพาคุณลึกเข้าสู่ความผ่อนคลาย ทุกลมหายใจ จะยิ่งพาคุณเข้าใกล้ความสงบ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงฟัง และยอมให้จิตของคุณได้พัก ความเครียดทั้งหมด ที่สะสมมานาน เริ่มเบา เริ่มคลาย เริ่มละลาย ทุกความกังวลที่เคยรบกวนใจ กำลังค่อยๆจางหายไปเหมือนละอองหมอกที่โดนแสงอาทิตย์อุ่นๆ หัวใจของคุณเริ่มนิ่ง ร่างกายของคุณเริ่มอบอุ่น พลังภายในของคุณเริ่มกลับมา ตอนนี้ คุณกำลังกลับสู่ศูนย์กลางของตัวเอง จุดที่คุณรู้สึกปลอดภัย สงบ มั่นคง ทุกอย่างภายนอก ไม่สำคัญในตอนนี้ มีเพียงคุณ และความสงบ หายใจเข้า รับพลังใหม่ หายใจออก ปล่อยพลังเก่า หายใจเข้า รับความนิ่ง หายใจออก ปล่อยความกลัว คุณไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องผลัด ไม่ต้องหนีจากอะไรอีกต่อไป ทุกอย่าง กำลังเป็นไปในจังหวะที่สมบูรณ์ของมัน พูดกับตัวเองอีกครั้งว่า ฉันปล่อย ฉันสงบ ฉันเพียงพอแล้ว ทุกคำที่คุณพูด คือเมล็ดพันธุ์แห่งพลังใหม่ ที่กำลังงอกงามในจิตใจของคุณ ตอนนี้ คุณรู้สึกถึงแสงอ่อนๆที่โอบรอบตัวคุณไว้ มันคือพลังแห่งความสงบจากจักรวาล ที่คอยปกป้องคุณ คุณปลอดภัย คุณได้รับการดูแล คุณเป็นที่รัก ทุกความเครียดที่เคยแบกรับ กำลังถูกปล่อยออกไปจากหัวใจ ทุกความกลัวที่เคยเกาะอยู่ กำลังหายไปกับลมหายใจ ทุกความเหนื่อยล้าที่เคยมี กำลังเปลี่ยนเป็นความสบาย นี่คือการเยียวยาที่แท้จริง การเยียวยาจากภายใน คุณไม่ต้องคิด ว่าจะต้องเปลี่ยนอะไร เพราะในตอนนี้ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนอยู่แล้ว ทุกสิ่งกำลังเบา ทุกสิ่งกำลังนิ่ง ทุกสิ่งกำลังกลับมาสู่ความสมดุล ตอนนี้ คุณกำลังฟื้นพลัง คุณกำลังเชื่อมต่อ กับจิตวิญญาณของตัวเอง คุณคือความสงบ คุณคือความรัก คุณคือพลังที่บริสุทธิ์ และเมื่อคุณหายใจเข้า คุณกำลังเติมพลังชีวิตใหม่ เข้าสู่ทุกเซลล์ในร่างกาย เมื่อคุณหายใจออก คุณกำลังปล่อยพลังเก่าที่ไม่สอดคล้องออกไป ทุกลมหายใจของคุณ คือการชำระล้าง คือการปล่อยวาง ตอนนี้ คุณรู้สึกได้ ถึงความเงียบที่นุ่มลึกในใจ ความเงียบที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความสมบูรณ์ นี่คือสภาวะแห่งความสงบแท้จริง ที่อยู่ภายในตัวคุณเสมอ คุณไม่ต้องวิ่งหา ไม่ต้องไขว่คว้า เพียงหยุด และอยู่กับมัน พูดอีกครั้งในใจ ฉันสงบ ฉันเบา ฉันปล่อย ทุกครั้งที่คุณพูด หัวใจของคุณจะนิ่งขึ้นอีกเล็กน้อย คุณกำลังฝังพลังใหม่ ลงในจิตใต้สำนึก พลังแห่งความมั่นคง ความอ่อนโยน และความไว้วางใจ จากนี้ไป เมื่อใดที่คุณรู้สึกเครียด เพียงหายใจ เพียงฟังเสียงของตัวเอง เพียงจำความรู้สึกนี้ คุณจะกลับมาสู่ความสงบนี้ได้เสมอ คุณคือพลังแห่งความนิ่ง คุณคือศูนย์กลางแห่งแสง คุณคือพลังที่สงบ แต่มั่นคง ขอบคุณตัวเอง ที่ให้เวลานี้กับหัวใจ ขอบคุณร่างกาย ที่ยังคงดูแลคุณอย่างเงียบๆ ขอบคุณจักรวาล ที่คอยนำทางให้คุณกลับมาพบความสงบภายใน ตอนนี้ ทุกสิ่งสงบ ทุกสิ่งนิ่ง ทุกสิ่งเบา และคุณ คือความสงบนั่นเอง